สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาด่วนๆเลยครับพี่น้องเนาะมาด่วนๆนี่ลีครับผมครับพอดีมื้อเช้านี้ครับผมเก่ามาเชียร์ก็ได้โทรหาแม่ออกของปู่แล้วเด้อครับผมครับแล้วก็โทรหาพอที่เพิ่นอยู่สึกที่เพิ่นแนะนำให้ไปหาปู่นะครับพี่น้องเนาะครับอ่าเพิ่นบ่ได้รับสายแล้วเพิ่นโทรมาที่หลังครับผมครับเพิ่นโทรมาที่หลังครับเอาครับพี่น้องเนาะครับมีหลายท่านอยู่นะครับผมโทรมาหาเก่ามาเชียร์เก่ามาเชียร์ก็บอกว่าให้ไปเบิ่งในคลิปด้วยว่าเก่ามาเชียร์ก็บอกไปว่าเพิ่นบ่ได้ให้ครับพี่น้องเนาะครับตามที่ไม่ออกเพิ่นเว้าแล้วครับผมพอดีครับพี่น้องล่าสุดเลยครับผมครับสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่ครับผมครับพอที่เพิ่นแนะนำให้เก่ามาเชียร์ไปตามหาปู่ที่ว่าสองสองเจ็ดแปดห้านี่ครับผมเพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้วครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าอันเพิ่นก็บ่อยากให้อันออกคลิปแล้วครับผมครับคือว่าเพิ่นขอปิดบังสถานที่ทุกๆอย่างนะครับผมแล้วก็ต้องขอแจ้งพี่น้องที่ว่าอ่าเอาตัวเลขนำเก่ามาเชียร์เอาครับผมถ้าได้จังใดก็เอามาให้พี่น้องที่เบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะจิซ่าจะเร็วเท่านั้นแหละครับผมครับก็ถือว่าอ่าเป็นแนวทางเมืองเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็ให้มาสองคู่ครับพี่น้องเนาะสองคู่คือเก่าครับเป็นเลขสองคู่คือจังวังหันที่ว่าเพิ่นให้สองสองเจ็ดแปดห้าครับผมสองสองเจ็ดแปดห้าน่าจะเป็นแปดห้าแปดครับพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นให้สองคู่งวดนี้เมื่อกี้เขามาเชียร์ก็เลยเขาไปเบิ้งในไลน์พออีกรอบนึงครับผมเพิ่นส่งมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับก็ถือว่าพี่น้องที่อ่าท่านก็ได้ครับพี่น้องเนาะบ่ท่านกับว่ากันไปครับผมเพราะว่าเพิ่นเพิ่งส่งมาให้อีหลีครับพี่น้องก็มาเชียร์ก็อ่ามีเวลาให้เบิ่งความครับผมที่เพิ่นส่งมาให้ครับจังใดกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเลขปู่ที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยครับพี่น้องเนาะถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปด่วนๆเลยครับผมครับก็มาเชียร์กับหมดหวังครับผมก็ตามในคลิปแหล้วครับพี่น้องเนาะหลายท่านก็คอมเมนต์ว่าถ้าบ่ให้ก็บ่เป็นหยังถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับผมก็พอดีเพิ่นเพิ่นเขียนให้ผู้ที่ไปอาบน้ำมนต์ล่ะครับผมบ่รู้ว่าจะเป็นให้ผู้ใดเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าก็หลุดมาหาแล้วครับผมหลุดมาหาทางพอที่เพิ่นแนะนำไปแล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเขียนส่งมาให้ครับผมครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่ด้วยครับผมแล้วก็ขอบพระคุณพอครับผมพอ เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่าส่งตัวเลขของปู่จากสกลที่พี่น้องรอคอยมาให้ครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผมครับ เอาก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อว่าเลขเพิ่นมาคือจังงวดวังหันครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาด่วนๆเลยครับพี่น้องเนาะเลขปู่สกลครับผมที่ว่าพี่น้องที่หลายท่านรอคอยนะครับผมรวมถึงเก่ามาเชียร์ก็อยากจะนำเสนอแนวทางตัวเลขสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเนาะครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้องตัดเลนเอาเด้อครับผม ครับได้มาสองคู่คือคือเคียงงวดวังหันล่ะครับพี่น้องเนาะ งวดวังหันเพิ่นให้สองสองเจ็ดแปดห้าแปดครับผม ครับงวดนี้เพิ่นให้เจ็ดเจ็ดห้าสองสองสี่ครับพี่น้อง เป็นสองคู่เด้อครับผมให้ตัดเลนเอาครับเพราะว่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า สองสองสองสี่ครับพี่น้องเนาะเลขมิเท่านี้ ครับเลขปู่จากสกล ครับเนี่ยครับผมพอเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆเลยครับพี่น้องนี่ พี่น้องซี่ก็จะเห็นเวลาครับผมนี่ เกือบเที่ยงครับผมเกือบเที่ยงครับ นี่ครับผมต้นฉบับ ที่เพิ่นส่งมาให้เด้อครับผม เจ็ดเจ็ดห้าสองสองสี่ครับ เอาลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับตัวเลขบ่มีผู้ใดทราบว่าสิออกตัวใดครับนี่แหละครับผมผู้เพิ่นตามที่เพิ่นเว้ากับเก่ามาเชียร์แต่ว่าเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงเสียงคลิปเด้อครับผมเสียงปู่เพิ่นว่า เพิ่นจะให้เจ็ดงวดครับผมนี่ก็เข้าหางวดแล้วครับพี่น้องเนาะลองเบิ่ง ครับงวดนี้เพิ่นก็เขียนให้ อ่า โยมที่เพิ่นไปอาบน้ำมนต์แล้วครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเลขปู่จากสกลเด้อครับผมครับเขามาเชียร์กับ คิดว่าสิบ่ได้แล้วครับพี่น้องเนาะ พอดีเขามาไล่เปิดเบื้องไล่ก็ไปเจอไล่พอครับผมครับเมื่อวานเอามื้อเช้านี่ก็ โทรกับพอแต่ว่า เพิ่นบ่ได้รับสายครับพี่น้องเนาะตามในคลิปแล้วครับผม ครับเพิ่นก็เลยโทรมาหานี่ครับพี่น้อง สองสองเจ็ด อ่าโทษทีครับผม เจ็ดเจ็ดห้าสองสองสี่ครับผมเป็นเลขสองคู่นะครับผม เจ็ดเจ็ดห้าสองสองสี่ครับ เอาด่วนเลยครับพี่น้องด่วนด่วนเลยครับผมนี่ ครับเลขปู่จากสกล ครับ อ่ากมเชียต้องขอบอกจริงๆแล้วครับผมครับ ขอแจ้งว่า อ่ากมเชียสิบ่ได้ให้ ที่อยู่ปู่ด้วยครับผมหนึ่งแล้วก็ บ่ได้ให้เบอร์โทรครับพี่น้องเนาะ เบอร์โทรนี่ปู่บ่มีแล้วครับผมเบอร์โทรนี่จะเป็นของแม่ผู้ที่เขามาเชียร์โทรไปหาครับผมครับ หรือว่าเบอร์โทรของพอ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้ครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์สิขอ อนุญาตหรือว่าสงวนไว้เด้อครับผมครับ กับที่อยู่ปู่ครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผมพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องครับผม ครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับสองพฤษภาคมหกสิบแปด มาด่วนๆเลยครับพี่น้อง เป็นเลขเบิ้ลหน้าทั้งสองตัวครับพี่น้องเนาะ เจ็ดเจ็ดห้าและสองสองสี่ครับ ครับจังใดก็ต้องบอกพี่น้อง เอฟ ซี บางสีได้ครับผมเพราะว่าโทรมาหลายท่านมาครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็บอกว่าบ่ได้ครับผมเพราะว่าก็มาเชียร์ก็เพิ่งจะได้เมื่อกี้นี่ครับพี่น้องครับจังใดก็ถ้าว่าเลขออกแล้วครับพี่น้องเนาะมีดราม่าเลยก็จะกี่วางได้เด้อครับพี่น้องเพราะว่าก็มาเชียร์ก็เพิ่งจะได้แล้วก็เพิ่งจะลงนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหาผู้ที่เพิ่นมาเห็นคลิปนี้เด้อครับผมครับเพื่อได้เป็นโชว์เป็นลามน้ำกันครับพี่น้องเนาะเพื่อว่าอ่าเพิ่นจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันครับผมครับครับบ่ต้องนั่นหรอกครับพี่น้องเนาะค่อยๆเล่นไปก็ได้เพราะว่าถ้าเพิ่นได้อีกเพิ่นก็จะส่งมาให้จังซี่แหละครับผมเบิ่งเป็นแนวทางเอาครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขของปู่จากสกลครับได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมเอาท้ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีครับถูกหวยลงเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีเด้อครับพี่น้องมื้อแรกขอให้พี่น้องพี่โชคดีครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ